ผู้ชมวันนี้เราจะมาสอนรีวิว monster ตัวที่เยอะนะครับ แล้วก็สองลงด้วย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับผม มาดูกันเลยว่ามีตัวอะไรกันบ้าง ไม่ทุกคนไม่เลยเริ่มจากแถวแรกก่อนเลยนะ แถวแรก ผมอาจจะไม่ได้รีวิวหมดนะ เพราะว่ามันเยอะมากๆลองหาเล่นกันดูเอาเองนะจ๊ะ มันก็จะแหลกนิดนึง ตัวนี้ครับ เป็นตัวไม่รู้ว่าสปาอะไร อ๋อ เอามาผิดตัว เอามาผิดตัวขอโทษ เอามาผิดตัวครับน้องๆ เอามาผิดตัว เอาไป เอาไป ตัวนี้ มาเลยครับ ตัวแรกก็จะเป็น ซึ่งมันไม่ใช่ตัวที่แบบ เป็นอย่างเช่นแบบไอ้พวกเบสอะ เบสแล้วเขาปรับแต่งให้เป็นไอ้นี่นะครับ มันเป็นตัวของมันเลย ตัวนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยเล่นนะครับ ผมเล่นแต่เป็นครีเอทีฟผมไม่เคยเล่นเป็น Survivor สู้กับมันเลย นะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนเป็นแบบปรสิตทองว่ากันไปครับผม แล้วตัวถัดมาจะเป็นแบบไข่เล็กๆแบบนี้จะเป็นแบบ ตัวลูกนะครับผมตัวเล็กๆอ่ะ คนใช้เอาไปทำเนื้อเรื่องได้ เอาไปทำเนื้อเรื่องได้ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยมึง ก็คล้ายนะครับ เอาไหมที่สถานที่รีวิว ไปรีวิวตรงชายหาดดีกว่า ตรงนั้น ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ นี่นะผม เป็นแบบตัวแคะ คนแคะ7คนกับซินเดอเรลล่าใช่หรอ ใช่หรอทุกคนผมพูดถูกหรอ เนี่ยครับผมก็เป็นคนแคะเอาไปทำเนื้อเรื่องได้ค่ะ เอาไปใครจะเอาไปทำก็เอาไปทำส่วนนี้ก็จะเป็นขวานสามารถตีได้ครับผม แต่ตีจะตีไม่แรงครับผม เนี่ยตีไม่แรง แต่ skill ของมันแรงมากให้เราเอาอันนี้มาแล้วก็กดไปที่พื้นจะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะยิงพวกอสูรให้เนี่ยหยับเยียบปัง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 อย่ายิงไฟเนี่ยอุ้ย แต่มันกลางๆนะครับผม นี่มันจะยิงแบบนี่เป็นยิงเป็นลูกไฟครับผมเอาไปเอาไป มันจะยิงแบบปะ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 จัดการ monster ได้อยู่ แต่ก็จัดการไม่ได้100%หรอกเพราะมันบางมากโดน monster ตบทิ้งก็ตายเลย ตัวถัดไปจะเป็นแบบตัวดาบนะครับผม ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยแรงมากครับผม แต่บอกเลยตัวนี้โหดมากๆครับผม พอเรากดเอาอันนี้มาให้เรากดไปที่พื้นนะ เนี่ยมันก็จะเป็นพายุพันเนี่ยนะพัดไอเนี่ยพัดนี่เนี่ย มันลอยเลยลอยเลยโอ้โหลอยลอยริ้วเลยแต่มันจะมีจำกัดเวลาของมันด้วยตายเลย ก็จบสำหรับอันตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นตัว นี่ครับผม เคยเอาไปทำเรื่องแต่ไม่ได้คลิปแต่ไม่ได้เป็นคลิปนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวแบบหัว นี่ตบทีเดียวตายอ่ะ เอ้ยโอ้โหโอ้ ตัวสองตัวนี้สามารถคอมโบกันได้เลยครับ เนี่ยอันนี้พัดอันนี้ก็ยิงปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ไอ้นี่มันยิงระเบิดได้ด้วยใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้ ถ้าใครมองไม่ทันไปรีเพย์นะครับ แล้วตัวถัดมา มันจะเป็นแบบ ไอ้พวกเนี้ยโอ้โหมันอะเท่ๆอะ ตัวถัดมาจะเป็นตัว เหมือนเป็นแบบซอมบี้วิเลเจอร์แต่ไม่ใช่อะทุกคนมันโหด ไม่รู้ตัวนี้มันต่างกันยังไงนะซอมบี้วิเลเจอร์โอ้โหมันฆ่าชาวบ้าน ไอ้พายุทอร์นาโดฟิวฟิวฟิว ไอ้นี่มันกากอะครับแต่ถ้าเป็นไอ้ไหนไอ้พายุเนี่ยเก่งมากๆเลยครับผม แล้วอันนี้มันจะเป็นแบบซอมบี้เนี่ยสปาอะไรเนี่ยซอมบี้ผมอ่านได้แค่ข้างใน จะมีตัวลูกไหมก็ไปหาเอง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยไม่รู้ได้วะ เฮ้ยโอ้โห ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นแมลงอ่ะ เฮ้ยทำเนื้อเรื่องได้อยู่ 6:12ใช่ ตัวนี้คือแบบโหดนะคะเป็นแมลงเลยอะเอาไปทำเนื้อเรื่องได้ดีเลยครับสำหรับใครที่จะเอาไปทำนะครับ ก็ทำได้เนี่ยมันถ้าปล่อยนานๆมันจะกลายสีชมพูอ๋อกระพูพี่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 พับพับนะ พี่พี่พับพับคือเหี้ยอะไรวะ นี่ครับจะเป็นตัวอะไรเอ่ยมาดูกัน ทุกคนเคยเห็นแบบไอคนที่ถูกทดลองใน SCP บ้านในศูนย์ SCP อ่ะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนอยู่นะครับผม แต่มันจะมี mod หนึ่งที่มันเป็นแบบศูนย์ SCP แต่มันใช้ไม่ได้ผลนะครับ ตัวถัดมาตัวนี้จะเป็น SCP 355 355 ชน SCP ที่เราหลุดไปในมิติอ่ะตัวนี้แหละเหมือนเป๊ะเลยแต่แค่มีธนู จบไปสำหรับแถวแรกนะครับผม ถ้าตัวไหนมองไม่ทันและรายละเอียดไม่ทันก็ไป replay กลับมาได้ดูนะครับผม แถวถัดตัวถัดมาจากตัวอะไรวะกุลิน ตัวจากตัวนี้เนาะก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ นี้แล้วก็ตัวนี้อันเล็กอีกแล้วครับผม โอ้ย นะผมตัวแรกก็จะเป็น ตัวอะไรวะ หัวคอคดายจระเข้เหรอตัวอะไรอะ มองตามด้วยนะครับ ตาชมพูได้ตัวนี้ไอตัวแมลงวันเนี่ย ตัวอะไรอ่ะโอ้โหน่ากลัวนะครับเนี่ย ตัวถัดมาจะเป็น อ๋อตัวนี้ผมเคยแบบ ไปเล่นกับมันดูแหละตบครึ่งหัวใจหรือตบหนึ่งหัวใจนั่นเนี่ย ตบทีหนึ่งหัวใจหรือครึ่งหัวใจนี่แหละครับน้อง โหดมากๆเลยตัวนี้ โหดอยู่นะตัวนี้จิ๋วแต่ค่อนข้างที่จะแจ๋ว อุ้ยตัวนี้นะครับที่ผมอยากนำเสนอ ตัวนี้คือโหดมากๆและผมชอบที่สุดเลยนะผม มีไม้เท้าด้วย ตัวสิก่อน ก่อนที่เราจะไปสองลงมอดกันนะครับผมมีอะไรให้ดูด้วย ทุกคนเอาไปเล่นกันเองนะผมรีวิวพอแล้ว ผมจะมีอะไรให้ดูด้วยทุกคน อันนี้เป็นอาวุธนะครับผมอาวุธที่ผมชอบมากๆอันนี้นะครับผม เอาใหม่ก็ได้วะ ก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้โหดมากสุดสมุนแนวจะเป็น monster นะครับผม ใครที่อยากไปเล่นเนี่ยผมสอนหลบแป๊บนึงครับ มันจะแบบพอกดเข้าไปตรงพื้นมันจะระเบิดอะแบบระเบิดปังปัง แล้วดูอันนี้ครับอันนี้อลังการมาก ดูนะครับกดไปตรงพื้นแล้วนะครับผมกดไปตรงพื้นแล้วนะ นี่ครับผมนี่ไม้โอ้โหดูดิ นี่เหมือนเป็นเนี่ยแล้วก็จะมีแสงลงมา แล้วค่อยๆจะมีวงกลมรอบๆแล้วก็ปัง ใครที่มองไม่ชัดนะครับผมเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เลยนะ ทุกคนเทพใจจัง เฮ้ยมาแล้ววง ไหนคาตัน เฮ้ยแล้วก็ ปัง โอ้โหโหดมาก โหดมากๆอันหนึ่งเลยไม่โหดเป็นมด เดี๋ยวที่โหดมากๆอันหนึ่งเลยนะผม อะไร อ๋อเดี๋ยวบีบให้ ครับผมผมบีบของให้พ่อ นะครับผม และเรามาดูวิธีการกันนะผม ใครที่ดูที่ผมไอ้นี่คลิปซอมบี้นะครับผมน่าจะรู้นะ ให้เรามาที่ Google Play Google Play เลยนะครับผม เมื่อเข้ามาที่ Google Play แล้ว ก็ให้เรากดมาตรงนี้นะครับ ตรงรูปเนี่ย รูปขยาย แว่นขยายนะ กดมาก็พิมพ์ไปเลยครับ กดมาก็พิมพ์ไปเลย นะครับผม Minecraft Master นะครับผม พิมพ์เข้าไปเลยครับผมนี่พิมพ์พอพิมพ์เสร็จนะครับก็กดตรงแม่ขยายนี้อีกครับผมแปะเข้าให้ แล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมเป็นอ่ะไอ รูปขวานเอ้ยไอรูปที่ขุดเนี่ยสีขาวเนี่ยก็กดไปเลยครับที่ผมทำเป็นสีเทาเนี่ย ที่มันขึ้นมาตรงเนี้ยตรงข้างล่าง กดเข้าไปเลยนะครับผม และพอคุณติดตั้งเสร็จก็ให้กดมาที่เปิดครับผม พอติดตั้งพอกดเปิดมาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้มีทั้ง map สิ่งก่อสร้าง add-on skin texture seed นะครับผมให้ seed ที่เป็นไททาลิกปะ <laughs> ที่ให้เลือกนะครับผม แต่วันนี้จะมา add-on สีเหลืองตรงนี้นะครับผมสีเหลืองตรงนี้ ตรงนี้เลยครับผม เขียนว่า add-on เนี่ย สีเหลืองนะครับผมกดเข้ามาพอกดเข้ามากดไปที่ add-on 3นะครับผมเนี่ยที่ผมทำเป็นสีแล้ว ที่ผมทำเป็นสีทำ ที่ผมทำเป็นสีเทาให้เนี่ย กดเข้าไปเลยครับผม พอกดเข้าไปก็เลื่อนมาเจอกับอันที่ เลื่อนมาจนกว่าเจออันนี้ครับผม ก็อยู่อันที่3เลยนะ ก็กดเข้าไปเลยครับผม อันที่3ก็กดเข้าไป และให้คุณติดตั้งครับ ของคนที่ยังไม่ได้โหลดเนี่ย มันจะขึ้นว่าโหลด add-on แต่สำหรับคนที่โหลดแล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่า ติดตั้งใหม่หรือเริ่มเกม ผมจะติดตั้งใหม่ครับผม เพื่อให้เป็นความปลอดภัยในระดับหนึ่ง บางทีก็มันก็จะมีแบบไม่ใช่ดิ มันก็จะได้มัน พอนี่เสร็จก็กดเริ่มเกมเข้าไปเลยนะครับผม แปะ พอกดเริ่มเกมก็จะมี มาครับก่อนนะครับ ถึงจะ เล่นนะหา easy หรอนะคะดูช่องนี้เนาะ ผมก็ไม่รู้นะ วัดอะไรยังไง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู monster กลายพันธุ์นะครับผมเดี๋ยวผมสอนให้ไปดู ผมยังสอนอีกอันนึงด้วยนะครับผม ใครยังไม่ได้ดู monster กลายพันธุ์ก็ไปย้อนดูก่อนก็ได้ครับพอนี้เสร็จใช่ไหมมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรารอมันขึ้น เนี่ยให้มันขึ้นครั้งที่3ก่อนแล้วมันก็หายไปนะครับให้เรากดตรงนี้ตรงที่ผมทำเป็นสีเขียวเนี่ย ที่ให้ผมทำเป็นสีเขียวเนี่ยก็กดเข้าไปเลยนะครับผม และอันนี้ที่ผมทำให้เป็นสีเขียวก็กดเข้าไปอีกเลยนะครับผม พอกดเข้าไปเสร็จนะครับผมให้กด ก็กำลังใจ แล้วผม สมมติคุณจะเอาตัวรอดจาก monster นะครับก็กด confirm ไม่ใช่ confirm แบบคนผมเรียก confirm มาแหละกดไปเลยครับแต่ถ้าใครจะแบบอยากเล่นในป่าแล้วก็เป็นอมตะนะครับให้กด creative นะครับ ผมตรงนี้มันก็จะขึ้น8 ป่าแล้วก็เก็บกด confirm ตรง CREATE นะครับผมไม่ใช่ตรงสีชมพูนะ แต่ใครอยากจะเล่นแบบกว้างๆนะครับผมกว้างๆเลยอะ ก็กว้างๆก็กดมาด้านล่างนะครับตรงข้างล่างดาวก็กดไปที่ F นะครับผม แล้วกดเสร็จนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะเล่นแบบ easy normal หรือ hard จะเอาเป็น hard นะครับผมและวิธีลง mod นะครับก็ให้เราเลื่อนมาจนสุดเลยนะครับผม และอันสุดท้ายอย่างที่ผมทำเป็นสีเขียวให้เนี่ยก็กดเข้ามา และอันนี้ที่ผมทำเป็นสีเขียวให้นะครับก็กดเข้ามาอีกนะครับผม ก็ให้เราเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปนะครับผม ของผมจะมี mod เยอะหน่อยนะมันก็ต้องเลื่อน แต่ถ้าคุณไม่มี mod อะไรเลยมันก็ไม่ต้องเลื่อนนะครับผม ให้เราหาอันนี้นะครับอันไหนวะ ให้เราหาจนกว่าจะเจออันนี้นะครับผมที่มันเหมือนเป็นรูปกอซิลล่าเนี่ยอันเนี้ย ที่ผมทำเป็น ACTIVATE เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยก็กดนะครับผมที่ผมทำเป็นสีเขียวกดเข้าไปเลยแล้วก็กดที่ผมทำเป็นสีเขียวกดเข้าไปอีกครับผม พอกดเข้าไปเสร็จนะครับก็กดไปตรงนี้ที่ผมทำเป็นสีเขียวให้นะครับผมกดเข้าไปเลย รอก่อนนะครับผม มันโหลดเสร็จก่อน พร้อมโหลดเสร็จก่อน เดี๋ยวนี้ก็จะมีสาระ กับวายบัส เอาไว้ในคลิปที่ผมไม่นี่ทำให้อะ ที่เป็นใจแอนอะย้อนกลับไปดูได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ทำสำหรับคนที่ติดตามผมนะครับ แล้วคนที่ติดตามผมใช่ไหมแล้วพอกดเข้าไปเนี่ย ก็จะ คนที่ติดตามผมก็สามารถดูไอ้ที่ลงที่ผมสอนลงไอแอนได้นะครับเดี๋ยวผมสอนท้ายคลิปอีกนะ โอเค รอแป๊บนึงครับ เสร็จแล้ว อีกนานนะผม ครับ ค่ะเสร็จแล้วครับผม นี่ครับผม กดไปที่ผมทำเป็นสีเขียวให้เนี่ยไอ้สามจุดที่ผมทำเป็นสีเขียวให้เนี่ยกดเข้าไปเลยนะผมแล้วก็กดอันนี้ ที่ผมทำเป็นสีเขียวให้อันนี้นะครับผม กดเข้ามาแล้วก็อันนี้เลยที่เป็นไข่แดงๆขาวๆเนี่ย ก็กดเข้าไปเลยนะครับผม เลื่อนมาตรงไอ้นี่เลยครับมันก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดสัตว์ประเลิดให้นะครับผม เอาไปเล่นกันได้เนาะ และพอเราเข้าแต่ละทีนะครับมันก็จะย้ายเหมือน ย้ายที่นะครับผมเคยเหมือนมันแบบย้ายที่อ่ะ นั่นแหละครับผม อันนี้แบบอันนี้ไม่มีนะผมลงเอง นะผมมันก็จะเลื่อน มันจะตันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงเนี่ยไอ้ไข่เขียวๆนะที่ผม เนี่ยอันเนี้ยที่ผมถือเนี่ย แต่พอเราลงมอดนี้ไปมันก็จะมีไข่มาเพิ่มมากมายนะครับผม และใครสำหรับที่อยากลงมอดอะไรวะ ลงมอดกลายพันธุ์นะผม และเป็นอยากดูคลิปผมแบบง่ายๆมากๆเลยนะครับผมก็ให้เรากดมาตรงนี้นะผม YouTube เลย ใครอยากดูช่องผมอ่ะ ใครอยากดูช่องผมก็กดมาที่การติดตามนะครับผม การติดตามกดมาเนี่ยมันก็จะการนิดหน่อยครับผม นี่ครับผมสมมุติ Epic Time เป็นช่องของผมนะครับเป็นช่อง OKYOULOVE TV นะก็กดเข้าไปที่ Epic Time นะครับ กดสมมติ Epic Time เป็นช่องของผมนะครับเป็นช่องอะไรนะเขาเรียกอะไร OKYOULOVE TV นะครับผมจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ <laughs> มันก็จะมีอะไรวะ คลิปล่าสุดที่ผมลงนะครับผมมาคลิปล่าสุดที่ผมลงก็ คลิปล่าสุดที่ผมลง นะครับผมก็มาจะมีสมมติอันนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้ลงคลิปเนี้ยคลิปนี้ที่เป็นพิสูจน์นอนสตูดิโอป้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นช่องของผมที่สองลง mod monster กลายพันธุ์นะครับผมก็ไปดูกันได้เนาะ ขอจบคลิปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย รักนะครับ